สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกทุกคนครับผม นี่ครับ วันนี้ผมกับสิพาพี่น้องมาจอบเบิ่งเนี่ยนะครับ มาจอบเบิ่งหอยเชอรี่สีทองครับผมที่กำลังเป็นกระแสครับผม พ่อแม่พันธุ์นี่ หาแบ่งยากครับก็มีก็สิมีใส่ขุนครับ ใส่ขุนใส่ทั่วไปครับส่ำ นิ้วโป้มือครับ อัน หัวโป้มือนี่นะครับผม ส่ำเหรียญสิบเนี่ยครับเขาก็สิประมาณใส่ละ สิบบาทยี่สิบบาทขึ้นไปนะครับคู่ละแปดสิบคู่ละร้อยก็ว่ากันไปครับผม เป็นหอยสวยงามนะครับ เนื้อก็จะเป็นสีทองครับผม เนื้อจะเป็นสีทองเลยนะครับ สีเหลืองทองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับผมนี่ครับ ครับผมผมก็สิค่อยๆเลี้ยงศึกษาไปครับ บ่อนี้ก็มีประมาณร้อยกว่าตัวนะครับ ร้อยกว่าตัวครับผม นี่ครับ ธรรมศาสตร์การหาอยู่หากินของเขาครับผม เขาก็จะกินหมอจอกครับผมหมอจอกหมอพัดตบเนี่ยครับ อาหารธรรมศาสตร์พี่น้อง ที่หาได้ไกลโตครับ ตามผืดน้ำแต่ว่าที่สำคัญคือเราต้องต้องมีบ่อเลี้ยงไว้ครับบ่อเลี้ยงบ่อพักครับ คันเราไปเก็บมาจากธรรมศาสตร์โดยตรงนี่อาจสิมียาฆ่ายาฆ่าแมลงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ กินเก่งครับผม กินเก่งขี้ร้ายน้ำครับ ครับพี่น้องปุ่นครับ อยู่ข้างในครับ นี่ครับ ปุ่นครับพี่น้อง แมนเบิดครับมันครับ ร้อยกว่าตัวนะครับ บ่อนี้ ปุ่นครับพี่น้องอยู่ในลึกๆปุ่นครับ แมนเบิดครับมันครับ เขาสิส่วนฝังอยู่ใต้ แล้วก็ปุ่นครับ การเลี้ยงนี่ผมก็สิให้ หัวอาหารปลาดุกหน่อยครับ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งครับผมก่อนถ่ายน้ำเด้อครับพี่น้องเพราะว่าผมบ่ทันได้มีระบบน้ำวนครับ ยังอยากอันเบียกไร่เบียกนาอยู่ครับผม การเลี้ยงของผมก็สิเลี้ยงอยู่ในพอผ้าใบครับบ่อผ้าใบนะครับผม การเลี้ยง ครับ นี่ครับเหนือเขาครับ ครับขนาดนี้ ครับผม ตอนนี้เขาตกลงไปแล้วครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับผม นี่ครับ ขนาดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับผมนี่ เปลือกอาซี เป็นเขาเอิ่นว่าสนิมครับผมสนิมทอง ครับพี่น้อง ปล่อยเขาอยู่กับธรรมศาสตร์ครับ อ้วนจะม่ำครับพี่น้องนี่เขาได้กินดีครับ ครับ ปล่อย น้ำหมอกลงเขาเดิน ครับผม ครับพี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ที่ผม ไปขอแบ่งจาก อ้ายชายเพิ่นมาครับ นะครับ เลี้ยงน้ำใสครับพี่น้อง เลี้ยงน้ำใสครับ เต็มดีครับพี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่งเนื้อเขาครับ อ่าครับเฮาสิบ่รบกวนเนาะพี่น้องเนาะผมก็สิบ่ค่อยได้จับดูแล้วครับตอนนี้ สิปล่อยเขาหาอยู่หากินตามธรรมชาติของเขาครับ ครับพี่น้อง แม่นเบิดครับ ทองแท้เลยครับ ครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ นี่ครับพี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ ฝากมันน้ำพี่น้ำหนองมึงครับ พืชน้ำทุกชนิดนะครับพี่น้อง พืชน้ำทุกชนิด เดี๋ยวผมเดี๋ยวเบียกเดี๋ยวให้เดี๋ยวหน้าก่อนผมสิเฮ็ดเป็นระบบน้ำวนนะครับพี่น้องตอนนี้ ครับผมขอบคุณทุกท่านครับผมไผมีข้อมูลดีๆแนวทางในการเลี้ยง อันหอยเชอรี่ดีๆก็เม้นไว้ แนะนำนำเลยนะครับเด้อสำหรับผมก็กำลังเพิ่งเริ่มครับ ก็ขอข้อมูลศึกษาจากฟาร์มที่เพิ่นเฮ็ดสำเร็จมาแล้วครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับผมสามขนาด มีทองแท้แล้วก็ทองสนิมครับ สังเกตตรงเนื้อนะครับผมเนื้อจะเป็นสีเหลืองทองนะครับ คือสายพันธุ์เดียวกันครับผมเชอรี่ทองครับผม คัดทองแท้ๆก็สิคัดเป็นหอยสวยงามนะครับ หอยที่กำลังเป็นกระแสนะครับครับ ลักษณะเข้าไปครับ ครับผม